ข้อที่ จี สาม นะครับ โจทย์บอกว่าให้คำนวณ standard free energy change นะครับ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานอิสระมาตรฐานของปฏิกิริยาที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ สามร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส หรือก็คือเท่าไหร่ครับ บวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็จะได้ หกร้อย เคลวิน ของปฏิกิริยาที่เป็นนิกเกิลนะครับทำปฏิกิริยากับออกซิเจนที่เป็นแก๊สครึ่งโมลนะครับ เราได้เป็นนิกเกิลออกไซด์ขึ้นมานะครับ โดยที่เขามีการให้ค่าต่างๆ ดังนี้นะครับ ให้ enthalpy การเปลี่ยนแปลง enthalpy มาตรฐานนะครับ standard enthalpy change ของนิกเกิลของแข็งนะครับ แล้วก็มี standard entropy นะครับของนิกเกิล นิกเกิลออกไซด์ ออกซิเจนนะครับ แล้วก็มีค่า ซี พี หรือค่าความจุความร้อนของสารทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสารที่อยู่ในปฏิกิริยาที่โจทย์ต้องการถามนะครับ ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเขาเรียกว่าอะไร full option นะครับ คือคิดเต็มรูปแบบนะครับ ตั้งแต่คำนวณ enthalpy ที่อุณหภูมิสูง แล้วก็คำนวณ entropy ที่อุณหภูมิสูง แล้วจากนั้นก็เอามาคิดในสมการหาพลังงานอิสระหรือว่า free energy นะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ เวลาเราจะหา free energy เราหายังไงนะครับ ปกติเราจะหา free energy เนี่ย delta G ศูนย์ที่อุณหภูมิสูงใช่ไหมครับ หกร้อย โจทย์ต้องการถามที่ หกร้อย เคลวิน เราก็สามารถหาได้จากอะไรครับ delta H หกร้อย เคลวินเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็ H ลบ ที เอส ใช่ไหมครับ delta S ศูนย์ที่ หกร้อย เคลวิน ทีนี้โจทย์ไม่ได้ให้ข้อมูลเอ่อ enthalpy และ entropy ที่ หกร้อย เคลวินมาทั้งคู่เลย ถูกไหมครับ โจทย์ให้ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด มาทั้งหมดนะครับ ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด ดังนั้น เราก็ต้องคิดทุกตัวนะครับ ถ้าเขียนยาวๆเนี่ยอาจจะยาวเกินไปแล้วเราเราคิดทีละตัวก็ได้นะครับ เราพี่จะแบ่งแบบนี้แล้วกันนะครับ ให้อันนี้เป็นก้อนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ entropy เป็นก้อนที่สองก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาแทนค่าในสมการหลักนะครับ อันนี้เป็นสมการหลักของเรา โอเคครับ ก้อนที่หนึ่งนะครับ delta H ศูนย์ หรือว่า standard enthalpy change ที่ หกร้อย เคลวินเนี่ย เราคิดยังไงครับ อ่ะ เราก็ต้องคิดจากเท่าไหร่ครับ เราก็ต้องคิดจาก standard enthalpy change ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด ก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นจุดอ้างอิงของปฏิกิริยานั้นๆนะครับ แล้วก็ค่อยเป็นไงครับ บวกกับ การจุความร้อนที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ จาก สองร้อยเก้าสิบแปด ไปจนถึงอุณหภูมิเป้าหมายนะครับ ก็คือ เอ่อ integration ของค่า ซี พี ดี ที ตั้งแต่ สองร้อยเก้าสิบแปด จนถึง หกร้อย นะครับ ข้อนี้โชคดี คือยังไม่ถือว่าเป็น full option อย่างแท้จริง เพราะว่าไม่มีการเปลี่ยนสถานะใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนสถานะ มีการหลอมเหลว มีการกลายเป็นไอเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ก็จะยิ่งวุ่นวายเข้าไปอีกนะครับ อันนี้จาก สองร้อยเก้าสิบแปด ไปจนถึง หกร้อย ของอะไรครับ ของค่า ซี พี ใช่ไหมครับ ก็เป็น delta ซี พี ของปฏิกิริยานั้นๆนะครับ ดี ที หรือก็คืออะไรครับ ผลรวมของ เอ่อ ค่า ซี พี ที่เป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็ลบด้วยสารตั้งต้นนะครับ ตัวนี้ ก็คือ summation of ซี พี ของ เอ่อผลิตภัณฑ์นะครับ ลบด้วย summation of heat capacity ของ reactant นะครับ ตัวนี้ ทีนี้ อ่ะ เราก็ เริ่มคิดตัวแรก standard enthalpy change of reaction ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวิน ก็ทำไงครับ ก้อนที่หนึ่งนะ มันจะเริ่มมีหลายก้อนละ ก้อนนี้สีเขียวนะครับ ก็คือ เอ่อ summation of อะไรครับ standard enthalpy change of formation ของ เอ่อผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ลบด้วย summation of standard enthalpy change of formation ของสารตั้งต้นนะครับ อันนี้คือก้อนที่หนึ่ง แล้วก็บวกกับ อีกก้อนหนึ่ง เราเป็นสีม่วงกันแล้วกันนะครับ ก้อนนี้ ก็เอามาบวกนะครับ integrate ของ โอเค ทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนหรือว่าซับซ้อนมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอคิดก้อนสีเขียวก่อนก็แล้วกันนะครับมาคิดแยก หรือจะคิดรวมกันไปเลยก็ได้อ่ะคิดรวมกันเลยแล้วกัน ก้อนสีเขียว ผลิตภัณฑ์ลบสารตั้งต้นครับ เหมือนเดิม ปฏิกิริยานี้เป็นยังไงครับ ผลิตภัณฑ์เป็นสารประกอบถูกไหมครับ แต่สารตั้งต้น เป็นธาตุเดียวๆ และเป็นอะไรครับ เป็นแก๊สโมเลกุลคู่ที่โดยธรรมชาติเราสามารถพบแก๊สพวกนี้เป็นโมเลกุลคู่อยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานในการฟอร์มเป็นสารประกอบ หรือฟอร์มเป็นธาตุนิกเกิล ดังนั้น ตัว standard enthalpy change of formation ของสารตั้งต้นเนี่ยเป็นศูนย์ถูกไหมครับ ตัวนี้ก็เลยมีแค่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวซึ่งก็คือ delta H ศูนย์ of formation ของ นิกเกิลออกไซด์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับ สารตั้งต้นเนี่ยเป็นศูนย์ลบสารตั้งต้นก็คือศูนย์ ซึ่งโจทย์ก็ให้ค่าตัวนี้มาแล้วก็คือ ลบ สองสี่ศูนย์จุดห้าแปด กิโลจูลนะครับ ลบ สองสี่ศูนย์ ถ้าไม่อยากสับสนเรื่องหน่วย เราอาจจะแปลงให้เป็นหน่วยเดียวกันให้หมดเลยก็ได้นะครับ กิโลจูลก็ คูณ สิบกำลังสามเข้าไปนะครับ สองสี่ศูนย์ ห้าแปดศูนย์ จูลนะครับ ตรงนี้คือก้อนฝั่งสีเขียว ฝั่งสีม่วงทำไงครับ เราก็เอาค่า ซี พี ของผลิตภัณฑ์มาลบกับค่า ซี พี ของสารตั้งต้นใช่ไหมครับ ผลิตภัณฑ์ก็คือนิกเกิลออกไซด์เป็น product สองตัวนี้เป็นสารตั้งต้น reactant นะครับ เราค่า ซี พี มาบวกลบกันก่อนนะครับ ก็เอาตัวที่มัน เขาเรียกว่าไง มีลำดับ เดียวกันนะครับ มาบวกลบกัน ผลิตภัณฑ์ก็คือ ห้าสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง มาลบด้วยสารตั้งต้นก็คือลบทั้ง ยี่สิบห้าจุดสองสาม และลบทั้ง ยี่สิบเก้าจุดเก้าหก แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คืออะไรครับ อย่าลืมว่าในปฏิกิริยาเนี้ย ออกซิเจนของเรา มีหนึ่งส่วนสอง ฉะนั้นแสดงว่าค่า ซี พี ของออกซิเจนเนี่ยก็อย่าลืมทำไงครับ เอาหนึ่งส่วนสองมาคูณด้วยนะครับ ทำยังไงให้มันไม่ยาวเกินไป อ่างั้นโอเค เอ่อ นี่จะเขียนแยกกันละกันนะครับ เดี๋ยวเอาก้อนสีเขียวเนี่ยเราเก็บไว้ก่อน เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาบวกกับสีม่วงทีหลัง อ่า เราคิดสีม่วง คิดสีม่วงก็คือ เอ่อ คิด delta ซี พี ก่อนละกันนะครับ delta ซี พี ของปฏิกิริยานะครับ ก็คือ ผลิตภัณฑ์เอามาลบด้วย สารตั้งต้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ก็คือ ซี พี ของ นิกเกิลออกไซด์นะครับ เอ็น ไอ โอ แล้วก็มาลบด้วย ผลิตภัณฑ์มีแค่ตัวเดียว สารตั้งต้นก็คือนิกเกิลกับแก๊สออกซิเจนใช่ไหมครับ นิกเกิลก็คือ ซี พี ของ นิกเกิล สารตั้งต้นอีกตัวหนึ่งออกซิเจน แต่ว่ามันมีหนึ่งส่วนสองอยู่ เราก็ใส่หนึ่งส่วนสองเข้าไปด้วยนะครับ ซี พี ของออกซิเจน อ่า แบบนี้ ของนิกเกิลออกไซด์ก็คือ ห้าสิบสี่ จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ลบด้วย นิกเกิลที่เป็นสารตั้งต้น ยี่สิบห้าจุดสองสาม ยี่สิบห้าจุดสองสาม บวกกับ สี่สิบสามจุดหกแปด คูณ สิบ กำลัง ลบหก ทีกำลังสอง แล้วก็ลบด้วย สิบจุดสี่หก คูณ สิบ ยกกำลัง ลบสาม ที แล้วก็เอามาบวกก้อนนี้บวกกับหนึ่งส่วนสองของทั้งก้อนนะครับหรือมันหนึ่งส่วนสองคูณทั้งก้อนของ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหก บวกกับ สี่จุดหนึ่งแปด คูณ สิบกำลังลบสาม t โอ้ขอโทษทีครับ ลบสาม เอ่อ t แล้วก็ลบกับ หนึ่งจุดหกเจ็ด ลบ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณ สิบกำลังลบห้า t กำลังลบสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า t ยกกำลังลบสองนะครับ ตัวนี้ใส่ปีกกาให้ด้วย อย่าลืมนะครับ ตัว หนึ่งส่วนสอง นี้จะผิดพลาดกันเยอะก็คือไม่ได้คูณกระจายเข้าไปทุกตัวนะครับ เพราะมันอยู่ในหน้าวงเล็บนะครับ อย่าลืม ถ้าเราคิดเลขถูกนะครับ ทั้งก้อนนี้เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสามจุดแปด ลบ สี่สิบสามจุดหกแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหก t ยกกำลังสอง บวกกับ แปดจุดสามเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม t แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดแปดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลังห้า t ยกกำลังลบสอง อันนี้คือค่า delta ซี พี ของปฏิกิริยานี้นะครับ สิบสามจุดแปด ลบ สี่สิบสามจุดหกแปด คูณ สิบ กำลังลบหก t กำลังสอง บวกกับ แปดจุดสามเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบสาม t แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดแปดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลังห้า t กำลังลบสอง โอเค ถูกต้องนะครับ พอเราได้ค่า delta ซี พี อาร์ มาแล้วทำไงครับ เราก็ integrate ซี พี ของปฏิกิริยานี้นะครับ ก็ดังนั้น integration ของค่า ซี พี จาก สองเก้าแปด จนถึง หกร้อย ของ ซี พี ก็คือของก้อนนี้นะครับ สิบสามจุดแปด ลบ สี่สิบสามจุดหกแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหก t กำลังสอง บวกกับ แปดจุดสามเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม t บวกกับ ศูนย์จุดแปดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลังห้า t กำลังลบสอง dt นะครับ เดี๋ยวพี่เพิ่มหน้าแป๊บนึง โอเค แล้วเราก็ integrate ออกมานะครับ สิบสามจุดแปด เป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับ ถ้า integrate เทียบ t เราก็จะได้ t ก็จะได้เป็น สิบสามจุดแปด t ทีนี้เราก็แทนค่าขอบเขตบนลบขอบเขตล่างได้เลยนะครับ ขอบเขตบนก็คือ หกร้อย ลบขอบเขตล่าง สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง เอ่อ ลบ สี่สิบสามจุดหกแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหก t กำลังสอง t กำลังสองนี่พอเรา integrate แล้วเราได้ได้ได้เท่าไหร่ครับ ก็ยกกำลังบวกหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็หารด้วยค่าหลังจากการบวกแล้ว จะได้เป็น t กำลังสามส่วนด้วย สาม แทนค่าขอบเขต t กำลังสามก็คือ เอ่อ ขอบเขตบน หกร้อย กำลังสามใช่ไหมครับ ลบขอบเขตล่าง สองร้อยเก้าสิบแปด ยกกำลังสามด้วยนะครับ พจน์ที่หนึ่งไปแล้ว พจน์ที่สองไปแล้วนะครับ ต่อไปพจน์ที่สาม พจน์นี้เราก็ เอ่อ แปดจุด สามเจ็ด นะครับ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม t กำลังหนึ่งก็จะได้เป็นกำลังสองส่วนสองใช่ไหมครับ แล้วก็ ส่วนสองอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ได้เป็นขอบเขตบน หกร้อย กำลังสอง ลบขอบเขตล่างก็คือ สองเก้าแปด กำลังสองนะครับ ตัวที่สองเสร็จแล้วต่อไปเป็นตัว อ่า ไม่ใช่ตัวที่สอง ตัวที่สาม ต่อไปเป็นตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ก็คือ ศูนย์จุดแปดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลังห้า t กำลังลบสอง บวกไปหนึ่งก็จะได้เป็นกำลังลบหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็เอาตัว มาหารด้วยนะครับ อันนี้มีข้างหน้ามีบวกนะ แล้วก็ลบหนึ่งเป็นตัวหาร t กำลังลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วน t ใช่ไหมครับ ขอบเขตบนก็คือหนึ่งส่วนหกร้อย ลบด้วยขอบเขตล่างก็คือหนึ่งส่วน สองเก้าแปดนะครับ คิดตามนี้ ถ้าเราคิดถูกนะครับ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ยังไม่ถึงนะครับ ตัวนี้เป็น เป็น integrate ของท่อนที่เป็น ซี พี อยู่นะครับ integrate ซี พี ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องได้คำตอบเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ พี่ไม่ได้คิดไว้นะครับ ท่อนนี้ โอเค <laughs> อ่ะ เราลองกดเครื่องเลขดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ พอดีพี่ไม่ได้คิดไว้ พี่คิดไว้แต่คำตอบสุดท้ายเลย เพราะว่าพี่กดทีเดียวนะครับ ถ้าใครขี้เกียจเช็คคำตอบบ่อยๆนะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ย เวลาเรากดอาจจะกดหลายครั้งไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ที่พี่ใช้เคยใช้ก็คือพี่จะเขียนสูตรไว้ใน Excel นะครับ เสร็จแล้วก็ กรอกค่า ซี พี กรอกค่า เอ บี ซี เข้าไป แล้วก็ ขอบเขตบนขอบเขตล่างลงไปนะครับ แล้วก็เขียนสูตรใน Excel ให้มันคำนวณหาให้นะครับ เพื่อเป็นการเช็คคำตอบ ดังนั้นพี่ก็เลยไม่รู้ค่าระหว่างกลางนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครคิดถูกนะ เดี๋ยวนะ สุดท้ายแล้ว พอเอาท่อนสีม่วงกับท่อนสีเขียวมาบวกกันนะครับ เราจะได้ค่า delta H ศูนย์ที่ หกร้อย เคลวินนะครับ delta H ศูนย์ หกร้อย ซึ่งก็คือท่อนสีเขียวบวกกับท่อนสีม่วงนะครับ ถ้าคิดถูกจะได้คำตอบเป็นลบ สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สาม จูลต่อโมลนะครับ ตรงกับเฉลยไหมเอ่ย สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สองจุดเก้า โอเค แปด เก้า สาม เหมือนกัน อันนี้คือ delta H ศูนย์ หกร้อย นะครับ ซึ่งก็คือท่อนที่หนึ่งเราได้ละ ต่อไปท่อนที่สองก็คิดเหมือนเดิมครับ ท่อนที่สองเราก็มันเป็น delta S หรือ standard entropy change ที่ หกร้อย ใช่ไหมครับ ก็คิดทำนองเดียวกันก็คือ ก็ต้องคิดตั้งแต่ entropy ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด ก่อน แล้วค่อยบวก integrate สองร้อยเก้าสิบแปด จนถึง หกร้อย เช่นกันนะครับ ท่อนที่สองนะครับ delta S ศูนย์ หกร้อย ก็จะมีค่าเท่ากับ S ศูนย์ สองเก้าแปด ของปฏิกิริยานะครับ แล้วก็บวกกับ ซี พี เหมือนกันนะครับ delta ซี พี ของปฏิกิริยาหารด้วย T นะครับ อย่าลืมถ้าเป็น entropy ต้อง ซี พี ส่วน T ดี ที นะครับ แล้วก็จากขอบเขตล่าง ก็คือจาก สองเก้าแปด จนถึง หกร้อย นะครับ อ่ะ แล้วก็แยกคิดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมทำเป็นท่อนสีเขียวก่อนแล้วกัน ก้อนสีเขียวกับอีกส่วนหนึ่งคือก้อนที่เป็นก้อนสีม่วงนะครับ ก้อนสีเขียว S ศูนย์ สองเก้าแปด ของปฏิกิริยานะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือเอาผลิตภัณฑ์ลบสารตั้งต้นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เป็น summation of อะไรครับ S ศูนย์ สองเก้าแปด ของผลิตภัณฑ์ลบกับผลรวมของ standard entropy ที่ สองเก้าแปด ของสารตั้งต้นนะครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ก็คืออะไรครับ ผลิตภัณฑ์ก็คือนิกเกิลออกไซด์ใช่ไหมครับ โจทย์เขาก็ให้มาแล้วว่านิกเกิลออกไซด์มีค่า S ศูนย์ เท่ากับ สามสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วนสารตั้งต้นที่เป็นนิกเกิลกับออกซิเจนเนี่ยก็มีค่า S ศูนย์ มาให้นะครับ เป็น สองร้อยห้าจุดศูนย์เก้า สำหรับออกซิเจน แล้วก็ของนิกเกิลเนี่ยเป็น ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า นะครับผลิตภัณฑ์นิกเกิลออกไซด์ เอ่อ S ศูนย์ สองเก้าแปด ของ เอ็น ไอ โอ นะครับ แล้วก็ลบด้วยสารตั้งต้นก็คือ S ศูนย์ สองเก้าแปด ของนิกเกิล กับ ออกซิเจนที่มีแค่ครึ่งเดียวนะครับ หนึ่งส่วนสอง S ศูนย์ สองเก้าแปด ของ ออกซิเจน ก็ จะได้ สามสิบแปด จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ลบด้วย ของนิกเกิลก็คือ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า บวกกับ อย่าลืมนะครับ หนึ่งส่วนสอง สองร้อยห้าจุดศูนย์เก้า ตัวนี้ อ่ะ พี่เปลี่ยนวงเล็บนิดนึง จะได้ แยกกันชัดเจนเนาะ อ่ะ สองร้อยห้าจุดเก้า ตัวนี้ ก็จะได้เป็นลบ เก้าสิบสี่จุด สองหกห้า นะครับ หน่วยเป็นอะไรครับ ดูหน่วยก่อน ดูหน่วยก่อน เขาให้มาเป็น จูลต่อ โมล เคลวินนะครับ จูล ต่อ โมลเคลวิน อ่า ต่อไปก้อนสีม่วงนะครับ ก้อนสีม่วง ดีที่เราคิด ซี พี ที่เป็น Delta ซี พี ไว้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือตรงนี้ อ่ะ เราคิด Delta ซี พี ของปฏิกิริยา ส่วนนี้ไว้แล้ว ในกรณีของ Entropy เนี่ย เราก็เอาตรงนี้มาใช้ต่อได้เลยนะครับ เอามาใช้ต่อได้เลย แต่ว่าอย่าลืม ถึงใช้ต่อเหมือนกัน แต่ว่าเวลา integrate เราต้องเป็นไงครับ ซี พี ส่วน T ดี ที ทุกตัวนี้ก็ต้องเอาไปทำอะไรครับ เอาไปหาร T นะครับ อย่าลืมต้องเอาไปหาร T ด้วย ดังนั้น ที่จะผิดกันก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนที่เป็นก้อนสีอ๋อ ส่วนที่เป็นก้อนสีม่วงนะครับ ก็คือ integrate ซี พี ส่วน T ดี ที จาก สองเก้าแปด ถึง หกร้อย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลอก ลอกค่า ซี พี มาก่อนละกันนะครับ ซี พี ก็คือ สิบสามจุดแปด ลบ สี่สิบสามจุด หกแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหก t กำลังสอง บวกกับ แปดจุดสามเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม t บวกกับ ศูนย์จุดแปดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า t กำลังลบสองนะครับ ทั้งก้อนนี้ dt ส่วน t นะครับ อู้ โอเค ก็จะได้เป็นอะไรครับ ทุกตัว อ่ะ พี่แก้สมการเลยก็แล้วกันนะครับ แก้ integrate เลย สิบสามจุดแปด ส่วน t นะครับ ทุกตัวอย่าลืมหาร t เราจะงงกันไหมอ่ะ พี่เขียนแยกให้ก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะงงกัน สองเก้าแปด หกร้อย สิบสามจุดแปด ส่วน t ครับ พจน์ที่หนึ่ง ลบด้วย สี่สิบสามจุดหกแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหก t กำลังสองหาร t เหลือ t เดียวนะครับ แล้วก็บวกกับ แปดจุดสามเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม พจน์นี้มี t แค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ ตัดกันก็หมดไปนะครับ ไม่มี t แล้วก็สุดท้ายบวกกับ ศูนย์จุดแปดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า t ยกกำลังลบสอง หารด้วย t อีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงครับ t ยกกำลังลบสองหาร t มันคืออะไรครับ หนึ่ง ส่วน t กำลังสอง แล้วคูณกับ t อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ มันก็คือ หนึ่ง ส่วน t กำลังสาม หรือก็คือ t กำลังลบสาม ถูกไหมครับ อย่าสับสนนะ อ่ะ ส่วน t ยกกำลังสาม แล้วก็ dt อ่ะ พอเรา integrate นะครับ t กำลัง เอ่อ ลบหนึ่ง หรือว่า หนึ่ง ส่วน t ก็จะได้เป็น log ใช่ไหมครับ เป็น log ตัวนี้ก็จะได้เป็น สิบสามจุดแปด log t นะครับ แทนค่าขอบเขตบนลบขอบเขตล่าง เราก็จะได้เป็น log เอ่อ หกร้อย หารด้วย สองเก้าแปด นะครับ ตัวที่สอง t กำลังหนึ่ง integrate ออกมาแล้วก็จะได้เป็น t กำลังสองส่วนสองนะครับ ลบ สี่สิบสามจุดหกแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ส่วนสอง t กำลังสอง แทนค่าขอบเขตบนลบขอบเขตล่างเลยก็เป็น หกร้อย กำลังสอง ลบ สองเก้าแปด กำลังสอง นะครับ พจน์ที่สอง อันนี้ทำแล้ว อันนี้ทำแล้ว ต่อไปพจน์ที่สามครับ แปดจุดสามเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม ตัวนี้เป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับ อินทิเกรตก็จะได้ t t ขอบเขตบนคือ หกร้อย ลบขอบเขตล่างก็คือ สองเก้าแปด ครับ พจน์นี้เสร็จแล้ว ต่อไปพจน์สุดท้ายทำไงครับ บวกกับ เอ่อ ศูนย์จุดแปดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า ตัวนี้มัน t กำลังลบสามใช่ไหมครับ integrate เนี่ยกำลังจะบวกเพิ่มไปหนึ่ง t กำลังลบสามบวกหนึ่งก็กลายเป็น t กำลังลบสองใช่ไหมครับ แล้วก็เอาตัวที่หลังจากการบวกแล้วเนี่ยมาเป็นตัวหารด้วย ก็หารด้วย ลบสอง ทีนี้ t กำลังลบสองเนี่ยก็คือหนึ่งส่วน t กำลังสองถูกไหมครับ เราก็แทนค่าขอบเขตบนลบขอบเขตล่างก็จะเป็นหนึ่งส่วน หกร้อยกำลังสองลบด้วยหนึ่งส่วน สองเก้าแปดกำลังสองนะครับ ข้อนี้ถ้าคนจะคิดผิดก็อยู่ที่การกดเครื่องคิดเลขนะครับ เพราะว่ารูปแบบของของ ตัวสมการเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ในการกดเครื่องคิดเลขถ้าใครกดยังไม่แม่นเนี่ย มีโอกาสพลาดสูงมากนะครับ ดังนั้นในช่วงเวลาที่เรามีโอกาสในการฝึกซ้อมก็อยากให้ฝึกกดนะครับ โอเค ท่อนนี้ถ้าใครคิดถูก อ่ะพี่ก็ไม่มีเลขให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า สำหรับท่อนที่เป็น delta S ศูนย์ หกร้อยนะครับ delta S ศูนย์ที่หกร้อย ก็คือเอาท่อนสีเขียว นะครับ ก็คือ S ศูนย์ สองเก้าแปด ของปฏิกิริยา มาบวกกับ integrate จาก สองเก้าแปด จนถึง หกร้อย ของค่า การเปลี่ยนแปลง ค่าความจุความร้อนของปฏิกิริยานะครับ dt ส่วน t ด้วยนะครับ อย่าลืม ซี พี ส่วน t dt แทนค่าลงไปนะครับ เอาลบ เก้าสิบสี่จุดสองหกห้า มาบวกกับ ค่าในก้อนสีม่วงนะครับ ถ้าใครคิดถูกตัว delta S ศูนย์ที่หกร้อยนะครับ จะได้เป็นลบ แปดสิบเจ็ด จุดหกสี่ห้า หน่วยเป็น จูลต่อ โมล เคลวินนะครับ เคลวินอยู่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ ลบ แปดสิบเจ็ดจุดหกสี่ห้า จูลต่อโมลเคลวิน นี่คือก้อนที่สอง ใกล้เสร็จยัง เรามี ก้อนที่หนึ่งสีแดงตัวนี้นะครับ เราเราต้องการค่า delta G ศูนย์ที่หกร้อยนะครับ เราได้สีแดง นะครับ enthalpy change of reaction ที่หกร้อยไปแล้ว เราได้ก้อนที่สองตัวนี้นะครับ delta S ศูนย์ หกร้อย เรียบร้อยละ เราก็เอามาแทนค่าลงไปในสมการดอกจันตัวนี้นะครับ เราถึงจะได้คำตอบสุดท้ายออกมานะครับ ซึ่งก็คือ จากสมการตัวนี้นะครับ delta G ศูนย์ หกร้อย มา G เท่ากับ H ลบ T S นะครับ delta H หกร้อย ลบ T delta S หกร้อยนะครับ ก็เอามาแทนค่าลงไปนะครับ ก้อนที่เป็น delta H เราคิดได้ ลบ สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สาม จูลต่อโมลใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วย T ก็คือ หกร้อย เคลวิน S ก็คือเท่าไหร่ครับ ลบ แปดเจ็ด จุดหกสี่ห้า นะครับ ก็จะได้คำตอบสุดท้าย เท่ากับ ลบ หนึ่งแปดห้า จุดสามหนึ่ง กิโลจูลต่อโมล นะครับ โอเค เสร็จแล้วสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อนี้ค่อนข้างครบ หมายถึงว่าวิธีการคิดนะครับ วิธีการคำนวณจะค่อนข้างครบตั้งแต่ต้นเลยก็คือ ต้องมีการ integrate ต้องมีการคิดค่า enthalpy change จากอุณหภูมิห้อง แล้วก็ขึ้นไปที่ หกร้อย มีการคิด entropy change ตั้งแต่ที่อุณหภูมิห้องไปจนถึงที่ หกร้อย แล้วก็เอามารวมเป็นสมการเดียว แล้วก็คิดเป็นคำนวณหา standard Gibbs free energy นะครับ โอเคสำหรับข้อนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ